ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญห้องนู้นนะครับพี่
อะไรนะ ใช่ใช่ ใช่นะ ใช่อันนี้สามีอยู่ผมอยู่
My life will never be the same. My face.
ใครเป็นคนทำ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จจาก
He fractured my finger away from me.
ไหนเราทักไปจะสุขี
เนี่ย
7ครับ
แต่วันนั้นน่ะ
7 ทุ่ม
เราย้ายออกมาเราผมเขาเรียกอะไรนะ อ๋อเป็นฝาแฝดกันเหรอ
พร้อมแล้วนะครับ
ที่ผมกลับเข้าตึกไม่ได้นะเพราะภรรยาผม
ได้เอาไปได้ เอาเลยก็ได้ฮะแม่ อ่าอย่างเงี้ยฮะ
แกไม่ได้ไปหาหมอ2 เดือนเพราะด้วยความที่แก
เรื่องร้องเรียนจากชาวต่างชาตินะครับซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็มีสามีเป็นคนไทยเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ที่คอนโดย่านยานาวานะครับแล้วปรากฏว่าถูกรปภ.นะครับซึ่งมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยในคอนโดเนี่ยทำร้ายร่างกายนะครับเข้าไปวางมวยนะชกลงไปแล้วก็ทำให้แหม่มสาวชาวอังกฤษเนี่ยสลบ ลงไปกองกับพื้นนะครับสาเหตุเนี่ยเกิดจากเห็นบอกว่าไปตามสามีที่เดินออกมาเอาของที่รถช่วงตี 2นะครับ แล้วก็เรื่องราวเป็นมายังไงก็ไม่รู้ก็เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยให้ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงบ้างครับพี่เล่าให้ฟัง
ครับกลางดึกแล้วก็มีลูกนอนอยู่ข้างบนนะครับลูกประมาณสักเกือบ3 ขวบ ครับแล้วก็ตื่นมากลางดึกเสร็จว่าไม่เห็นผมก็เลยลงมาข้างล่างเพื่อมาตามผมทีนี้มาเจอรปภเนี่ยหลับรปภหลับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ปลุกรปภ แล้วรปภอาจจะหงุดหงิดหรืออะไรไม่ทราบได้ก็เลยทำให้ <coughs> เขาก็ เอามือถือ เหมือนว่าจะมาถ่ายเพื่อจะไปฟ้องหัวหน้างานเขา นะครับว่าคุณมาหลับในหน้าที่ไม่ได้นะครับทีนี้รปภเนี่ยเขาชี้ให้ไปทางขวามือของตึกซึ่งเป็นมุมมืดนะครับซึ่ง ภรรยาผมเนี่ยก็เดินไปทางขวาแล้วเห็นมันมืดแล้วก็ไม่เห็นรถของผม แกก็เลยเดินกลับมาฝั่งซ้ายในระหว่างที่เดินฝั่งกลับมาฝั่งซ้ายเนี่ยก็ตกใจตรงที่ว่ารปภ.เดินตามมาทำไมไม่ทราบนะครับแล้วเขาก็เลยรู้สึกกลัวก็ไล่รปภ.บอกว่าให้กลับไปทำงานนะครับในระหว่างตรงนั้นนะครับก็อาจจะมี ไม่แน่ใจว่ารปภ.เขายังไงของเขานะครับแล้วรปภ.อาศัยจังหวะ ที่คือในระหว่างที่เดินมาหน้าตึกเนี่ยเพื่อจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งทางซ้ายเพื่อผมอยู่ทางซ้ายนะครับแล้ว อาจจะมีปากเสียงกันหรือยังไงผมไม่ทราบนะครับซึ่งดูจากในคลิปเนี่ยภรรยาผมพยายามที่จะไล่รปภ.กลับไปทำงาน ทีนี้รปภ.เนี่ยอาศัยจังหวะที่ภรรยาผมเผลอ ก็ต่อยภรรยาผมร่วงลงไปเลยแล้วพอภรรยาผมร่วงลงไปเสร็จปุ๊บ ผมเนี่ยได้ยินเสียงภรรยาผมร้อง ผมก็เลยวิ่งมาพอผมเห็นภรรยาผมเสร็จปุ๊บ ผมไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าภรรยาผมเนี่ยหน้าปูดเลยนะครับแล้วผมก็เลย คิดอยู่แค่ประเด็นเดียวเลยคือเอาภรรยาผมขึ้นบ้านก่อนนะครับเพราะ คอนโดผมอยู่ชั้น26แล้วลูกเนี่ยหลับอยู่ แล้วเราก็กลัวว่าลูกผมเนี่ยตื่นมากลางดึกแล้วก็เดินสเปะสปะไปที่ระเบียงเราก็กลัวอยู่แค่นั้นพอผมอุ้มภรรยาผมขึ้นไปบนบ้าน ภรรยาผมสติแตก นะครับเพราะแกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับคำว่าสติแตกเนี่ยก็คือแกคุมตัวเองไม่ค่อยได้นะครับแล้วผมเห็นลูกผมปลอดภัยแล้วทีนี้เราก็กะว่าเราจะดำเนินการนี่ ภรรยาผมเนี่ยพอสติแตกหนักๆเนี่ยก็ ต้องคามแกก็คือคามคือภรรยาผมมีจิตเวชก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับเขาทีนี้ ระยะเวลาที่โดนทำร้ายร่างกายไปจนถึงหาหมอเนี่ยประมาณเกือบ2 เดือน2 เดือนนะครับซึ่งในระหว่างนี้เนี่ย พยายามพาแกไปโรงพยาบาลตลอดเวลาแกไม่ไปเพราะว่าแกเป็นห่วงลูกเพราะว่าอย่างนี้ครับผมกับภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยกันมาเกือบ20 ปี แล้ว ภรรยาอยู่ประเทศไทยคนเดียว นะครับแล้วก็อยู่กับผมแล้วเรามีลูกกันตอนนั้นลูก3 ขวบนั่นหมายว่าคือ ลูกเนี่ยเป็นโลกทั้งใบของภรรยาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแกไม่อยากให้ลูกมีผลกระทบ ต่อการที่แกโดนทำร้ายตรงนี้นะครับแกก็เก็บอาการอยู่ในบ้าน เก็บอาการอยู่ในบ้านเพื่อไม่ให้ลูกมีความรู้สึกว่า มีอะไรที่มันแปลกประหลาดออกไป นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงจะคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ซึ่งภรรยาผมเป็นชาวอังกฤษเนี่ยคริสต์มาสกับปีใหม่เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับลูกนะครับ ก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดย แกก็จะโฮไว้ข้างในครับ เพื่อไม่ให้มันแปลกๆ ทีนี้ประมาณมกราผมมาดูแล้วมันไม่ดีแล้วมันไม่ดีแล้ว ผมก็เริ่มหาทางของผมแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างทำยังไงบ้างทำแล้ว โดยไปเจอคุณหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งแกรักษาจิตเวชอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพอยู่แล้ว ก็ไปปรึกษาท่านท่านบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่ดีแล้วเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อลูกแล้วนะครับ แล้วก็ชีวิตประจำวันของคุณด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่คุณหมอภรรยาผมไม่ไป ยังไงก็ไม่ไปให้ภรรยาผม แอบให้แกกิน แล้วผมเนี่ยแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะให้รถพยาบาลไปอุ้มได้ต้องใช้คำว่าอุ้มนะครับ ไปรับได้ เพราะว่าเป็นเคสแบบนี้ไม่ได้ ท่านก็เลยแนะนำให้ไปที่ ambulance ที่โชคชัย4นะครับ เป็นทีมที่อุ้มตรงนี้โดยเฉพาะครับ แล้วผมก็ประสานเสร็จก็อุ้มให้แกไปเข้าโรงพยาบาล 12 กุมภาครับ หลังจากตรงนั้นเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังหาหมอจิตเวชอยู่นะครับ หมอจิตเวชมีสองท่านนะครับ ท่านที่หนึ่งดูเกี่ยวกับเรื่องยาปรับเคมีในสมอง ท่านที่สองคือจิตบำบัด ก็คือในการพูดคุยนะครับ เนื้อหาประมาณนี้
ครับ ตอนนั้นเนี่ยถึงมีปัญหาถึงโดนมาแล้วทำไมรู้สึกยังไงครับ
Can you tell about the <clears throat> what is happened why the security guard is punch you and what you in your clip video, what are you talking about with him?
Okay. <clears throat> I don't know why he attacked me, but my only guess can be that I woke him up. He was sleeping when I went downstairs. In the clip video, the only thing I am telling him is to leave me alone and to go back to work. But he kept following me. And อันนี้ไม่ดีผู้ชายไม่ได้พูดอันนี้ผู้หญิงไม่ดีไปแล้วไปไปแล้ว But he never stopped. He just kept
คืออย่างนี้ครับในเรื่องคดีเนี่ย เราไปรู้คืออย่างนี้ครับเอกสารที่ทางบริษัทรปภเนี่ยนะครับ เขาส่งเข้าไปในคดีแพ่งเพราะผมฟ้องแพ่ง ผมฟ้องแพ่งรปภเป็นจำเลยที่1แล้วก็ บริษัทรปภเป็นจำเลยที่2ส่วนในรปภเนี่ยผมฟ้องคดีอาญาไว้ด้วยนะครับซึ่งศาลท่านออกหมายจับเพราะว่าไม่มาศาลนะครับทีนี้ ในคดีแพ่งเนี่ยทางบริษัทรปภเนี่ยเขาได้ส่งเอกสารเข้า มาแก้คำให้การเนี่ยเขาจะมีใบอนุญาตรปภมาด้วยนะครับว่ารปภคนเนี้ยมีใบอนุญาตถูกต้อง ซึ่งพอผมเนี่ย คือตอนแรกผมเอะใจตรงที่ว่า วันที่เกิดเหตุกับวันที่ใบอนุญาตรปภเนี่ย เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มอนุญาตให้เป็นรปภ ว่าใบอนุญาต มาหลังจากที่เกิดเหตุแล้วผมแค่เอะใจผมก็เลยไปเช็คที่ กองบัญชาการตำรวจนครบาล แผนกรปภใบอนุญาตรปภก็เลยไปทราบว่า ใบอนุญาตรปภที่ยื่นเข้าไปในชั้นศาลในคดีแพ่งเนี่ย ไม่มีอยู่ในสารระบบของบชน. 1ชื่อนามสกุล2ใบเลขที่ใบอนุญาตรปภไม่มีอยู่ในระบบที่อนุญาตนะครับซึ่ง ก็เลยก็คิดว่า มันคืออะไรไม่ทราบได้ซึ่ง ในความหมายของผมเนี่ยคือถ้ารปภ มีใบอนุญาตถูกต้อง นะครับ คือตรรกะของผมคือถ้าไม่มี1 2มันจะไม่เกิด ถ้ารปภมีการอบรมที่ถูกต้องการตัดสินใจณวันนั้นที่จะไปทำร้ายภรรยาผมก็เชื่อว่าไม่เกิดขึ้น ครับและผมเนี่ยได้ไปอ่านพรบ พนักงานรักษาความปลอดภัยรปภไม่มีสิทธิ์ระงับเหตุไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องโทรแจ้งตำรวจ แล้วรปภเป็น ผู้ช่วยเจ้าพนักงาน เนื้อหามีอยู่เท่านี้ครับนี่ในขณะเดียวกัน คอนโดที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยนะครับ ตรงหน้าคอนโดเนี่ยมีศูนย์สืบหรือศูนย์สืบสวนหรือสอบสวนของสน.น่าจะเป็นบางโพงพางถ้าผมจำไม่ผิด
เลยก็ได้ฮะแม็ก
ฟังไหม อ่า
อ่าอย่างเงี้ยฮะ
ที่เราไม่รู้ เพราะโดยปกติแล้วถ้าเรื่องที่มันไม่มีความสนใจอะไรไม่ได้ตามกันต่อเนี่ย มันก็จะเงียบหายไป ไม่มีการตรวจสอบ แล้วพอเกิดเรื่องมาทีก็จะต้องไปไล่ตามกันดู ก็จะเจอแบบนี้
ครับ อันนี้ผมไปตรวจสอบเองครับ
เนี่ยคนเขาต้องไปตรวจสอบเอง
ใช่ครับ ด้วยความสงสัยว่า
ถ้าสมมติว่าผู้เสียหายไม่ได้ไปตรวจสอบก็ไม่ทราบ
ครับ ก็ ก็ ก็มันก็ลอยนวล
อืม
ครับ คือผมแค่สงสัยว่าในวันที่เกิดเหตุ เขามีใบอนุญาตไหม
อืม
พอเราไปตรวจสอบเสร็จปุ๊บ เอ้าโอละพ่อไม่อยู่ในระบบเลย ครับ